หนูตั้งอะไร
ไป
สวัสดีครับเสือครับ
สวัสดีค่ะแม่เสือค่ะ วันนี้เราจะพามากินส้มตำปูปลาร้า มี อันนี้อะไร
กระถิน
อันนี้
ใบมะยม
ใบมะยม อันนี้
เส้นหมี่
มีกระเทียม แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าวันนี้เราจะไม่ใช้ช้อน แต่เราจะใช้มือ นี่ เสือกินได้ป่ะ
ได้
พร้อมยังไปกินกัน นี่เราจะมากินส้มตำแบบใช้มือกันนะคะ แซ่บมาก
เด็ดมาก คำเดียวเกือบรู้เรื่อง
ยังไง
เผ็ดแซ่บมาก
ใช่ไหม มากินแค่อ่อน วางพริกเนาะ
ไม่ระวังกินไปแล้ว
นี่ กินมือไปมั้ย
ฮะ
ไม่อ่ะ
เป็น ส้มตำปูปลาร้า
ใบมะยม
ฮะ
อร่อย
กินได้เหรอ
ยอดมันแซ่บ แซ่บ ใบมะยม นี่ ผัดมา ผัดเหรอ แม่ให้เขาใส่2 เม็ดเองดูเขาใส่ แม่ให้2 เม็ดว่ะ เองว่าระหว่างแม่แต่งหน้ากับแม่ไม่แต่งหน้าไหนน่าดูกัน
แต่ง
อะ
แต่ง
ทำไมอ่ะ เธอไม่ยอมรับความจริงเหรอ
ไม่ยอม
<laughs> เดี๋ยวบอกไม่ยอมรับความจริง แบบไม่ยอมไม่ยอม มีด้วยมันต้องมีด้วยเสือ กระถินเอากระถินด้วยกระถินด้วย เอายอดหนึ่ง อ่อน แซ่บ แซ่บมาก เดี๋ยวต้องลอง อร่อยมาก กินกับใบมะยมนะใบมะยมห่ออย่างนี้นะคะแล้วกิน ตามด้วยยอดกระถิน แบบ ตามด้วยยอดกระถิน
แต่คนนี้เผ็ด
แซ่บมาก แซ่บมากนะคะ บอกเลย อุ้ยมีแคบหมูด้วย แคบหมูเนี่ยเหรอ แซ่บมาก แคบหมู ว้า กรอบไหม
กรอบ
เลิศเลิศเลิศ เลิศมากลองไหมลองไหม นี่ ส้มตำ ใส่พริกเยอะๆ ตามด้วยหมี่ กับหมู
เผ็ดมากมาก
ลมตำ
หมด
แซ่บอ่ะแซ่บมาก
แม่เรากินไปได้ไงเนี่ย
เผ็ดเหรอ
ใช่แล้ว
กับหมู
เผ็ดมากเลยอ่ะ ไม่กินไหนได้ไงอ่ะ
เนี่ย มา กระชิ้น กินต้องกินแบบผู้ดีลูกกินแบบนี้
โอ้ กัดทีเดียวหมด
อร่อยมาก จริง นี่
โอ้โหตามไม่ทันเลย
ผัดหมู
ปูเค็มไหม เสือกินปูเค็มไหม
ปลาร้าเลยเนี่ย ปลาร้าเป็นตัวตัวเลย เดี๋ยวป่ะ
รสชาติไง
อร่อย
เค็มไหม
เค็ม เผ็ดไหม
เผ็ด
กลางกวาง แซ่บมาก แซ่บหมู จะหมดละ
เลิศเลิศ
เยี่ยมไหม
เลิศแต่เผ็ด
เปรี้ยว
เผ็ดจังเลยอ่ะ ทำไมว่าไม่เผ็ด
แซ่บมากค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเราจะมากินอะไรกัน หรือว่าจะมาทำกิจกรรมอะไรกัน คอยพบกับคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย